เรานักศึกษาวิชาทหาร ตรงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยยอมพลีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทย
ข้าพเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตามกฎหมาย อย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี มุ่งบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ ข้าพเจ้า จะเป็นกำลังสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย ไว้ด้วยชีวิต ข้าพเจ้า จะให้สัตย์ปฏิญาณว่า จะไม่ซื้อ จะไม่ขาย จะไม่เสพ จะไม่ผลิตยา และสารเสพติดทุกชนิด และจะร่วมมือกับทางราชการ ในการป้องกัน ปราบปราม ให้หมดไป อย่างจริงจัง ทุกโอกาส นอ สอ ทอ
เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจ สามัค คีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย